สบายดี มื้อนี้เฮาสิพามาหาหน่อหวายไปเฮ็ดไทที่ <laughs> ไปเฮ็ดไทที่กิน ไปเฮ็ดไทที่เด้อ เป็นยา <laughs> ไปเฮ็ดไทที่ เป็นยาอยู่ข้างบ้านเฮาเองเนาะ ข้างหลังบ้าน บ้านของเฮา หาหน่อหวายเฮ็ดไทที่ แม่นบ่แม่แดง หาหน่อหวายเฮ็ดไทที่แม่นบ่ อันนี้คือน่ะ มันคือกันกับกกค้อ กันกับกกค้อ สวน เฮาก็สิมาหาหน่อหวายกัน มาเฮ็ดไทที่ มื้อนี้เป็นมื้อพัก ใส่ เอาตัวแม่ มันอ่อนดีได้นะ มันยาว เพิ่นสิบ่จับเฮาบ่แม่ นี่ๆ เห็นบ่ หน่อมันแหละมากสุดเลยทูเจ้า เดี๋ยวจังไว้ก่อนเดี๋ยวตัดออกก่อนเนาะ นี่ เบิ่งได้แม่ มันเกาะมือได้น้ำ
สุกคุกคือ บ่ได้โง่ไปแล้ว
<laughs> แม่แดงเอาหน่อหวาย <laughs> จะได้โทรหาพี่น้อง <laughs> โทรหาลูกพี่ แม่ได้หลายได้แบบนี้ โอ้ย แกงกินมื้อสวยจ้าย โอ้ย แกงมันจะเฮ็ดไทที่ลืม <laughs> เฮ็ดไทที่เจ้าพี่น้อง
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แซ่บ
เออ
แม่นางก็มี แกงหน่อไม้
เฮ็ด ไทที่
ไทที่
เอาไปเฮ็ดไทที่ พี่น้องเอ้ย หน่อหวายเฮ็ดไทที่ก่อน